สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนะฮะพร้อมกับเกม Speed Drifter และ VOG สุดเหมือนเดิม วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะมาเล่น Speed Pass นะ โอ้โห Speed Pass นี่เห็นเขาบอกว่าแรงแล้วก็ดีมาก สเกลเหมือน S Star เลยนะฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรรีวิวแล้วหลายๆช่องเขารีวิวไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็แค่จะมาซื้อแล้วก็เอาไปเล่นในแรงดูนะครับ ส่วนความเร็วต่างๆ การอัพสายต่างๆ ก็ช่องอื่นเขาทำไปหมดแล้วนะครับเนาะก็ไปดูได้นะครับว่าอัพยังไงกันบ้างแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ไปแบบไวๆนะ แล้วก็ไปที่เปิดการใช้งานเลยนะครับ หรือว่ากดซื้อได้เลยนะ แล้วก็ผมจะซื้อแบบธรรมดานะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเรเวลอะไรนะครับ ธรรมดาพอเพราะว่าเราทำ quest เอาแค่รถนะครับ เราไม่ได้กะจะเอาอะไรมากมายนะฮะทำกันเติมเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยตังค์โดนแดกไป139 บาทนะฮะ <laughs> มาก็กดรับไปเลยนะครับเอาเป็นตัวละครผู้ชายละกันเนาะตัวละครผู้ชายละกันนะครับ ตัวละครผู้หญิงเมื่อซีซั่นที่แล้วเอาเป็นในของตัวละครผู้หญิงละ ในรอบนี้ก็เปลี่ยนไปเอาในของตัวละครผู้ชายละกัน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ รับเป็นที่เรียบร้อยโอเค อย่าลืมนะครับ ถ้าเราเติมในของ Speed Pass ก็อย่าลืมมารับเรเวลตรงกิจกรรมด้วยนะครับ ว่าถ้าเราเติม Speed Pass แล้วเขาจะมีในของกิจกรรมนี้ให้เรามารับนะครับเรเวลด้วยนะฮะก็อย่าลืมมารับเพิ่มเลเวลละกันเนาะปรับแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมปรับแต่งละนะฮะส่วนสายที่ผมอัพแล้วก็จะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ แต่ต่างกันหนึ่งสายนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็กลางก็เหมือนของเขานะ ส่วนล้อนะครับก็ซ้ายนะครับก็เหมือนของเขาเหมือนกัน แล้วก็ในของเชื้อเพลิงนะครับ ผมจะเน้นไปทางด้านขวานะครับ จะไม่ซ้ายนะครับ ผมจะอัพไปทางด้านขวานะทำไมผมอัพไปทางด้านขวาแล้วอันนี้ขออธิบายก่อนนะครับ ที่ผมไป test มานะครับ ในของทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือสายซ้ายนะครับ ก็ความเร็วนะครับ ก็ถือว่าน้อยกว่าทางด้านขวาประมาณ 0.1 หรือว่าน้อยกว่า 1 นะอย่างเช่นว่า WCW น้อยกว่า 1 ทางด้านขวานะทางด้านซ้ายความเร็วมันน้อยกว่าทางด้านขวา 1 นะครับ แต่มันแตกต่างแค่นี้เดียวแต่ว่าทำไมผมอัพไปทางด้านขวา เพราะว่ารถคันนี้มันเน้นในของในโตยาวอยู่แล้วใช่ไหมมันเน้นเฉพาะสนามที่วิ่งทางยาวๆอยู่แล้วเนาะผมก็เลยอัพไปทางด้านขวานะครับ เพราะว่ามันช่วยเพิ่มในของระยะเวลาในโตให้ในโตมันหมดช้าลง และในโตของเราจะยาวขึ้นด้วยนะครับ ส่วน ไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือเวลาเรา clip turn นะครับ อย่างเช่นว่าเรา clip turn เราจะทำเวลาการ clip turn ให้เร็วขึ้นนะ อย่างเช่นว่ากดนี้ปุ๊บ clip turn ปักมันจะได้ปักไง แต่สำหรับใครที่ไม่เคย clip turn นะ ผมแนะนำว่าให้อัพไปทางด้านขวาละกันนะครับ เพราะว่าผมใช้สายนี้นะ ส่วนใครที่ชอบ clip turn ก็ ไปทางด้าน ซ้ายละกันนะครับ แต่ว่าทางด้านขวามันจะแรงกว่าทางด้านซ้ายอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนเทเบิลนะครับก็มีแค่สายเดียวและก็ nitro ก็ทางด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้แหละดีสุดแล้วนะครับ ในของรถ Eternal Age นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ส่วน skill ก็ตามที่บอกไว้นะครับ ว่า nitro มาจะหมดช้าลงประมาณ 1 วิก็คือ nitro มันจะยาวขึ้นประมาณ 1 วินะครับ แต่ถ้าอัพสายที่ผมอัพให้อ่ะมันจะประมาณ 1.2 วิอะไรประมาณนี้นะ มันจะบวกประมาณนี้ 1.2 วิหรือว่า 1.1 วิอะไรประมาณนี้มันจะหมดช้าลงนิดนึงนะครับ ส่วน skin นะครับ skin ก็จะเพิ่มในของค่า charge time ด้วย แต่ว่า skin ก็ ผมไม่เอานะฮะ ผมแค่เอารถธรรมดาพอนะครับ เดี๋ยวจะไป test นะครับว่าความยาวในของตัวรถ Eternal Age นะครับความยาวในโตของรถ Extra Breaker นะครับว่า คันไหนมันจะ ยาวกว่ากันนะครับ ก็จะใช้แบบไม่มี skin ละกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยเราต้อง test ในของตัวรถ Eternal Age ก่อนนะครับ test กันเลยนะครับ ก็โค้งนี้กันเลยนะว่ามันจะยาวเท่าไหร่กันนะครับ โอเค เกิดถึงนะ เกิดถึงนะครับ เกิดถึงนะครับ แต่ถ้าอัพไปทางด้านอีกสายหนึ่งล่ะ เป็นยังไงกันบ้างก็ไปดูกัน ถ้าเปลี่ยนมาเป็นสายซ้ายล่ะนะครับ ก็ดูว่ามันจะยาวเท่ากันไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะครับ มา test กันเลยนะครับ สายซ้ายนะครับ ก็ โค้งเดิมนะฮะ ดูนะครับ นี่ครับ มันจะหมด เร็วขึ้นนิดนึงนะ ก็ให้ทุกคนคิดเอาเองนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะ มันจะหมดเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะครับ เอาในของ Extra Breaker นะครับ มาดูว่ารถคันไหนมันยาว มากกว่ากัน หรือว่ามันยาวเท่ากันนะครับ ในโตนะครับ ก็ดูนะครับ นี่ครับ Extra Breaker อันนี้ก็ถือว่ายาวกว่านิดนึงนะครับ ประมาณ 0. ประมาณ 1.5 วิอันนั้นมันความยาวประมาณ 1 วิใช่ไหมอันนี้ประมาณ 1.5 วิประมาณนี้นะ เท่าที่คิดดูนะครับ น่าจะประมาณนี้ ส่วนในของรถ Eternal Age นะครับ ก็ ทางด้านซ้ายนะครับ ก็ขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือถ้าเราอัพไปทางด้านซ้ายความเร็วอยู่ที่ CWW 300 8.6 นะครับ แต่ถ้าอัพไปทางด้านขวาก็อยู่ที่ 300 นะครับ 8.7 ก็ CWW ก็อยู่ประมาณนี้นะ ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าจะอัพใส่ไหนนะครับ มันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าความยาวของในโตจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ลงแรงกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เอามาลงกันในแรงเลยนะครับ มาดูว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็หาสัตว์เลี้ยงมาใส่นะ ถ้าใส่สัตว์เลี้ยงความเร็วก็จะเพิ่มมาด้วยนะครับ ก็เจอกันในสนามนะครับ เปิดตัวเลย นี่รถ Speed Pass มีคนใช้เยอะนะ เพราะว่ามันก็ สเกลก็ถือว่า ยาวนะครับ ในโตมันหมดเวลาช้านะครับ เหมือน Star Breaker นะครับ แต่ว่า Star Breaker มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถเติมแล้วเนาะ นี่โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ที่จริงๆฝีมือใครโหดกว่าต่างหากนะครับ นี่แต่ว่าผมไม่โหดนะ <laughs> นี่ในโตมันเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวเล่นจบแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามัน บังคับยากไหม แล้วก็เก็บในโตยากหรือเปล่า อันนี้ ต้องเล่นในสนามจริงก่อนนะครับว่า เก็บในโตยากกับ ดิส อะไรประมาณนี้ถือว่าโอเคใช้ได้ไหมนะ ต้องมาลองสนามจริงนะครับ ปึ๊บ ECU ไป กดเข้าไปเลยครับ อายา พลาดไปพลาดไป ปึ๊บวันนี้ต่อในโตเลย เล่นๆแล้วรู้สึกว่า เหมือนมันจะดิดยากนิดนึงฮะ <laughs> ไม่ติดไม่ติด <coughs> เล่นๆแล้วรู้สึกว่า มันการกดบูทให้ติดในของ Bit CWW ยากนะ รถคันนี้นะ กดให้ติด Bit CWW ไม่ใช่ครับ ขออภัย พูดผิดไป กดให้ได้ในของ Best CWW มันยากนะ รถคันนี้นะครับ รู้สึกแรงผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ แรงขึ้นโนวาละ ดูว่าโนวาจะฝีมือเท่าไหร่กัน ตอนนี้มาอยู่ในของสนามอัลฟาโอ้โห สนามนี้คือสนามที่ ผมโคตรเบื่อเลย โคตรเบื่อเลย <laughs> ทำไมเหรอ โอ้ยแสบตาจัดในสนามเนี้ยแสบตามากดูดิ โอ้โห สีมันโคตรแสบตา ถ้าลงสนามจริงนี่ พูดตรงๆนะ อ๋อชนกำแพงแล้วแสบตาเกิน กดเข้าไปครับแซง จากความรู้สึกที่เล่นนะ ทำในของ บิด อ๋อไม่ใช่บิดอีกละโอ้โหอะไรครับเนี่ย เบสนะครับเบส CWW ติดยากนะรถคันนี้นะ แล้วก็การเลี้ยวการดิสถือว่า ไม่ง่ายนะรู้สึกว่ายากไปอยู่ ยากอยู่นะการทำการเลี้ยวอะไรประมาณนี้ค่อนข้างยากนะฮะ กดเข้าไปเลย ในโตมันยาวอยู่แล้ว แต่ถือว่าดีไหมสำหรับผมนะมันดีรถคันนี้ มันดีไม่เท่า Speed Pass ที่ผ่านมานะคันนี้นะสำหรับผมนะ คัน Speed Pass ที่ผ่านมามันดีกว่าอีกนะ ซึ่งคันนี้คัน Speed Pass ที่ผ่านมาคันนั้นมันดีมาก เพราะว่ามีการเอาลงแข่งขันจริงแล้วก็แข่งขันในของด่านโมเก๊าอ่ะ ดีมากเลยนะคันนั้นอ่ะ เป็นรถที่ราคาถูกแล้วก็โคตรดีอะครับ อ่ะเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับรอบนี้อยู่อันดับ3อุ้ย บอกแล้วสนามนี้แสบตาครับ <laughs> ได้8แต้มฮะบทมาแล้วบทมาแล้ว หลังจากที่ผมได้เล่นในของรถ Eternal Age นี้มานะครับจากความรู้สึกแล้วนะครับก็ คงเรียกว่า ไม่ค่อยดีนะ ดีไม่เท่า Speed Pass ที่ผ่านมานะครับ Speed Pass ที่ผ่านมาก็จะมีในของคันนี้นะครับ คันนี้ดีจริงดีจริงนะรถ Speed Pass คันนี้นะครับดีจริง ดีมากสำหรับใครที่ไม่ได้ ซื้อในของ Speed Pass คันนี้ก็เสียดายมากนะรถคันนี้มันดีมาก แรงด้วยนะครับโคตรดีเลยนะคันนี้นะฮะมันดีมากเลย คืออันนี้ สำหรับผมนะรถคันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ skill ก็เน้นแค่ในโตรมันยาวมันไม่ช่วยเพิ่มความเร็วต่างๆมันทำแค่ในโตรมันยาวนะครับก็เหมาะเล่นกับสนามที่โค้งมันอยู่ไกลๆเนาะก็เหมาะกับสนามแค่นั้นนะฮะ ส่วนการกดให้ติดในของ Best CWW นี้ค่อนข้างยากนะรถคันนี้กดแล้วมันติดค่อนข้างยากนะครับหลังจากที่ลองกดมาแล้วติดยาก นะ ก็ถ้ามันติดยากก็แสดงว่าความเร็วรถของเรามัน ได้ไม่สูงสุดอะประมาณนั้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับใครที่จะเติมหรือว่าจะซื้อก็ยังไงก็ซื้อจะเติมก็ยังไงก็เติมนะครับนะแต่ที่ผมเติมเอานี้ผมไม่ได้เติมเอารถไหมรถนะฮะผมเติมเอาชุดมันเท่นะครับ <laughs> แค่นั้นเอง <laughs> แต่ผมเติมเอาชุดนะฮะเพราะชุดมันเท่ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย